ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำโอเลี้ยงจ้ำบ๊ะ สำหรับวัตถุดิบที่เราจะมาใช้ก็จะมีน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ผงกาแฟโบราณตรามือ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำแดงเฮลบูบอย สามสิบ มิลลิลิตร ก็จะเป็นน้ำหวานเข้มข้นกลิ่นสละนะครับ เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลย ก่อนอื่นก็มาเตรียมน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร เราจะใช้ผงกาแฟโบราณ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ผงกาแฟโบราณที่เราใช้ก็จะเป็นกาแฟของตรามือครับ แล้วก็เราจะใช้ที่ตีฟองนมในการคนน้ำกาแฟครับ เพราะว่ามันสะดวกดี เสร็จแล้วก็กรองกากกาแฟออกครับ แล้วก็บีบบีบเอาน้ำออกมาให้หมด จากนั้นก็ใส่น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายให้หมดครับ แล้วก็พักไว้ก่อนครับ มาตวงในส่วนของน้ำแดง เราจะใช้น้ำแดง สามสิบ มิลลิลิตรครับ เทน้ำแดงลงไป แล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเทน้ำโอเลี้ยงลงไปครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ โอเลี้ยงจ้ำบ๊ะของเรา สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ